จะเอาอะไร เอาอะไรลูก
มันเป็นลมไม่หมด
มือมือมือ อืม มาเอาทางนี้ อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ ปิด เอาถ้วยไหม นี่ นี่นี่ถ้วยนี้
โอ้ยไม่กินอ่ะ
ถ้วยไม่เอา
เอาเกมนี้ได้
เอาเอาไหน เอาหยิบเอา ช็อกโกแลตเหรอ ใช่เปล่าวันนั้นน่ะ พอแล้ว ไป
หนูอยากได้บุกเด็กอะบุกเด็กอะ
ไปคิดตังค์ สบู่เด็กมีแล้วแม่ซื้อให้แล้ว
หนูหนูยังไม่ซื้อเลยอะ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว
มันมันหมด
ซื้อแล้ว
บุกเด็ก พี่บุกเด็ก ได้หนูยังไม่ได้บุกเด็กอะ บุกเด็กอันนี้นี่ น่ารักที่สุดเลย
น่ารัก แม่ก็ซื้อมาให้แล้ว
น่ารัก
ไป
ทำไมอะอยากได้
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอา
หนูอยากได้
เดี๋ยวค่อยมาเอา ไป
ไปเอาน้ำดีกว่า
อืมอืม อืม